การเกษตรไทยคือรากฐานสำคัญของสังคมไทย เป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่เลี้ยงดูผู้คนนับล้าน แต่เกษตรกรไทยยังคงเผชิญความท้าทายมากมาย ต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นทุกปี ดินที่เสื่อมลงเรื่อยๆ คุณภาพผลผลิตไม่สม่ำเสมอ และการแข่งขันทางการตลาดที่รุนแรง ปัญหาเหล่านี้ไม่เพียงบั่นทอนรายได้ แต่ยังทำให้ความมั่นคงของเกษตรกรไทยสั่นคลอน สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จึงเริ่มโครงการ AgTech Connext เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริงในภาคการเกษตร AgTech Connext คือการเชื่อมโยงเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากสตาร์ทอัพเข้ามาเสริมพลังเกษตรกรไทย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดต้นทุน เพิ่มรายได้ และสร้างความยั่งยืน ในปี 2025 โครงการได้ร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร มุ่งบูรณาการนวัตกรรม ตลอดห่วงโซ่อุปทาน การเพาะปลูกข้าว ทดสอบและการประเมินผลจริงกับเกษตรกรกว่า 50 กลุ่ม ใน 5 จังหวัดนำร่อง ได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ยโสธร อำนาจเจริญ เพชรบูรณ์ และพัทลุง ทั้งหมดเพื่อเป้าหมายเดียว คือทำให้เกษตรกรไทยก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน AgTech Connext ร่วมมือกับสตาร์ทอัพด้านเกษตร เพื่อแก้pain point สำคัญที่เกษตรกรกำลังเผชิญ ไบโอม พัฒนาจุลินทรีย์ ฟื้นฟูดิน เพิ่มการงอก เสริมรากแข็งแรง ให้ต้นกล้าเติบโตอย่างยั่งยืน ลิสเซินฟิลด์ ใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูล วางแผน ตรวจสอบความสมบูรณ์ และพยากรณ์ผลผลิต อีซีไรซ์ Digital พัฒนา AI ตรวจสอบเมล็ดพันธุ์และคุณภาพข้าว เพื่อยกระดับมาตรฐานสู่สากล นาบุญเทคโนโลยี สร้างเครื่องดักแมลงโซลาร์เซลล์อัตโนมัติ ลดการใช้สารเคมี และปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ไทยทรานสมิชชั่นเทคโนโลยี ระบบบริหารจัดการคุณภาพคลัง ลดความเสียหายและความสูญเสีย วาริชฟู้ด แปรรูปผลผลิตเกษตรครบวงจร เปลี่ยนผลผลิตที่มีปัญหาให้กลายเป็นโอกาสทางการตลาด ทั้งหมดนี้คือการยกระดับเกษตรไทยด้วยนวัตกรรมที่จับต้องได้จริง
คือข้าวแตกกอดีมากนะครับรากขาวใหญ่ยาว
ผลผลิตที่ได้ก็มากขึ้นประสิทธิภาพที่ได้นี้จะเพิ่มขึ้น
ดิฉันนำเทคโนโลยีใหม่ๆจากสตาร์ทอัพจากสำนักนวัตกรรมแห่งชาติมาใช้ปรากฏว่าได้ผลนะคะก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรเปิดใจ
ถ้าทุกคนไม่ลองใช้ก็ยังไม่รู้แต่ถ้าทุกคนลองใช้แล้วอาจจะติดใจ
คืออยากเชิญชวนพี่น้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
AgTech Connext นวัตกรรมที่เชื่อมโยงอนาคตเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนของเกษตรกรไทย